สวัสดีครับ วันนี้เกษตรติดล้อ by เกษตรแฮปปี้นะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ทุเรียนที่อยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเจออะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยฮะนี่ฮะ ฝนเยอะนะครับใบก็จะเหลืองนะฮะไม่ยอมขึ้นสีสักทีนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะครับ ก็น่าจะเกิดจากการที่ว่าน้ำในดินเยอะเกินไปจนไม่มีออกซิเจนในดินนะครับ สิ่งที่ช่วยให้ออกซิเจนในดินทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือแสงแดด แต่วันนี้พออากาศเป็นอย่างนี้ฮะฝนตกอย่างนี้นะฮะกำลังมาเลยฝน ผมต้องหาตัวช่วยครับ วันนี้ผมก็มีน้องกราฟมาด้วยจะมาอธิบายว่าการใช้แคลเซียมตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเชิญน้องกราฟเลยครับ
สวัสดีครับผมน้องกราฟนะครับจากบริษัทชาลี เอส พี ซี นะครับเป็นพนักงานส่งเสริมการขายนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมสวนลูกค้าว่าจะเอาอะไรมาทำการทดลองเพื่อเก็บความรู้
ครับ
ให้กับรายการนะครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนกัน
ครับ ครับผม
นะครับผม
วันนี้ได้พาแคลเซียมตัวหนึ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวพามาเลย
อ่ะเดี๋ยวพามาดูเลย
พามาดูนะครับแคลเซียมตัวนี้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องกราฟอธิบายครับ
ก็ จะอธิบายเบื้องต้นนะครับว่าแคลเซียมตัวนี้นะครับคือแคลเซียมซัลเฟตนะครับพี่แอดก็ตัวนี้
ครับ ครับ
จะช่วยนะครับปลดปล่อยแร่ธาตุในดินนะครับแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นทุเรียนในช่วงนี้นะครับซึ่ง จะมีความแตกต่างจาก ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับเพราะว่ามีแคลเซียมด้วยตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมครับมาดูกันยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับไปดูกันป่ะลองเลย เอาดูนี้หน่อย ต้นขนาดนี้เราจะใส่สักเท่าไหร่ดีครับ
ประมาณสักครึ่งกิโลครับผมสักครึ่งกิโลอันนี้เป็นถุงขนาดหนึ่งกิโลนะครับเราจะใส่ครึ่งถุงต้นละครึ่งถุงนะครับ
อ่าลองเลย ครับระหว่างที่กำลังรอนะครับเจ้าของมานะครับน้องกราฟกำลังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับนะฮะก็นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับคนที่กำลังปลูกทุเรียนนะครับแล้วเจอสภาพใบเหลืองๆอย่างนี้นะฮะ มันไม่ยากเลยนะครับวิธีแก้ง่ายมากแต่ปัญหาคือถ้าฝนยังตกหรือน้ำขังที่โคนลองสังเกตดูว่าถ้าน้ำขังโคนนะครับใบจะเหลืองปัญหาคือเราอย่าทำให้น้ำขังการจัดการแปลงทำไงก็ได้อย่าให้น้ำขังโคนต้นเด็ดขาดนะครับอย่างแค่เรามองอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีน้ำนะฮะแต่พอเราเดินเหยียบเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย น้ำที่โคนยังเยอะมากนะครับก็เนื่องจากฝนเพิ่งตกไปด้วยนะครับแล้วก็ทำที่ให้สโลปลงไปนะครับ หรือหาช่องระบายน้ำให้ดีนะครับถ้าดีแล้ว จบครับปัญหานี้จะไม่เกิด ไปอย่าอู้ครับเดี๋ยวน้องใส่คนเดียวเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวไปช่วยน้องใส่ก่อนไป ลืมไปนี่ ยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับแคลเซียม ไนโตรเจนไป สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้านะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เศษๆนะครับ หลังจากที่เรา test ด้วย ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สิบสอง แคลเซียม เจ็ด ซัลเฟอร์นะครับ ตอนนี้วันนั้นที่ใส่ไว้นะครับ แปด ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มองจากภาพตอนนี้นะฮะ แปด ต้นนี้ แล้วหลังจากนั้นไปเราเรายังไม่ได้ใส่นะฮะ แต่ว่าทางดินเนี่ย เจ้าของสวนเนี่ยพ่นด้วย balance กับอะมิโนไปนะครับ นี่ใบก็เขียวขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่แค่เจ็ดวันนะครับ อากาศเพิ่งเปิดได้สามวันนะฮะ วันที่สามนะครับ ก็ดูแล้วใบเขียวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่แสงแดดครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละต้นเลยครับป้าเขียวขึ้น เริ่มเริ่มเขียวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสองแถวนะครับเนี่ยเจ็ดต้นนี้แปดต้นนี้ อันนี้จะใช้เป็นปุ๋ยนะฮะชาลีท็อปเคสิบสอง หก ยี่สิบสี่นะครับ ก็โอเคครับ ใบดำก้านแดงขึ้นเยอะเลยนะฮะสวยครับ ยอดเริ่มแทงดีขึ้นอ่าสวยครับนี่ต้นปลูกได้สองปีกว่าครับโอเคท็อปเคนี่ละลายหมดแล้วครับ ละลายหมดแล้วกำลังเริ่มแทงยอดใหม่ชุดใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวที่หน้ามาดูนะครับ มันจะแตกมาเต็มเลยนะครับ ไปดูครับ นี่ครับสวยๆกำลังยอดเริ่มแทงไหมนะฮะยอดเริ่มขยับอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกเจ็ดวันเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ต้นเดือนหน้านะฮะมีเวลาเดี๋ยววันเสาร์หน้าเดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงครับผมนี่ไปก่อนครับ